สวัสดีค่ะดีไซน์นี่นะคะทุกคนวันนี้ดีไซน์นัดกับใครไว้คะ
พี่เกลลี่
ไปเรานัดพี่เกลลี่ไว้ด้านในนะคะ ทุกคนไปดูกันนู่นพี่เกลลี่อยู่ด้านในแล้วนะไปค่ะดีไซน์ วันนี้ดีไซน์จะมาทำอะไรกับเกลลี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวตามไปดูกัน ถึงแล้ว ไปดูซิพี่เกลลี่อยู่ตรงไหนเอ่ย เฮ้ย ไม่มีคนเลยโล่งมาก ป่ะ นี่เดี๋ยวเราต้องเข้าไปด้านในร้านนะแล้วก็ไปสั่งเครื่องดื่มสั่งอาหารก่อนนะทุกคนไปแล้วเดี๋ยวไปตามหาพี่เกลลี่กันนี่นะคะ ทุกคนดีไซน์ไหนดูสิคะได้โต๊ะเลขอะไรมาคะนี่เลข4ไปหาที่นั่งกันค่ะ นู่นเห็นพี่เกลลี่อยู่ตรงนู้นแวบๆแล้วนะทุกคนนู่นเลย ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อน นี่ตอนนี้เครื่องดื่มเรามาแล้วนะคะ
นี่ชาไทยเหรอ
ทุกคนใช่เลยอ่ะหนูลองชิมสิ มีชาไทยกับน้ำแตงโมปั่น
ทำไมสีอย่างเงี้ย
ก็เขาเอานมไว้ข้างล่างไงเขาไม่ได้ผสมไงเอานมใส่ข้างล่างแล้วก็เอาน้ำชาใส่ข้างบน ก่อนเราจะกินแล้วก็คนให้มันเข้ากันก่อน ไหนชิมสิคะ โอ้โหนี่เป็นไง อร่อยเท่าแม่ทำไหม <laughs> ที่แม่ทำขายอร่อยกว่าเหรอ เอาจริง เอาจริงไหนชิมน้ำแตงโมดิ เนี่ย โอ้โหน้ำแตงโมปั่นอากาศร้อนๆแบบนี้กินน้ำแตงโมปั่นหวานๆเย็นชื่นใจดีไง อร่อยไหมดูดิ น้ำแตงโมปั่นอร่อยเนาะ นี่ตอนนี้พี่เกลลี่ไปถ่ายคลิปอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเรารอพี่เกลลี่แป๊บหนึ่งเนาะนี่พี่เกลลี่ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไปเราไปเดินเที่ยวกันมีอะไรบ้างร้านนี้ โอ้โหมาถึงเจออะไรเนี่ย อันนี้โอ้โหอันนี้ชื่ออะไรนะลูกทองก้อน นู่นไปตัวนู้นดีกว่า ตัวนู้นร่ม
อันนี้สำรวย
ไป สำรวยบุญปันใช่ไหม
บุญปั้นหรือเปล่า
บุญปันดิ เนี่ย ไปเราขี่ควายไปตามหา
นี่ลุงชู
ขี่ควายไปตามหาลุงกันดีกว่าลุงเจ้าของมันอะ <laughs> ดีไซน์ขึ้นเหรอขึ้นได้ไหม ตัวใหญ่มากเลยนะอ๋อมันมีมดแดงเหรอ ไหน มดอะไรไหนดูดิดูดิ อุ้ยมดรักลุง
มดอุ้ยลุงฟันเหลือง
<laughs> ลุงแก่แล้วลุงแก่แล้ว
ลุงฟันเหลือง
เหรอ
เอาลุงดิสิ
โอ้ย
เนี่ยลุงฟันเหลือง
เหลือง
แปะทองไว้ด้วย
จริงเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยฟันเลือดทอง เออจริงด้วยฮะ ตลกอ่ะ เฮ้ยเขามีสะพานแขวนตรงนู้นด้วยนะ ไปกันไหม ควายมีตั้งเยอะเนาะ อุ้ยมีเยอะมาก นี่ทางนี้มันร้อนอะ ไปทางไหนดี ไปทางนู้นดีกว่าไป ฮะ ไปทางนู้นดีกว่า นี่แต่สวยนะ เนี่ยไปเดินตรงนี้ไหมเนี่ย ไปกัน หรือว่าเราจะไปฝั่งน้ำตกดี
ไปฝั่งน้ำตก
ไปฝั่งนู้นดีกว่ามั้งนู่นน่ะไป
ฝั่งน้ำตกร้อน
เหรอไป
มันเย็นน้ำตกสิ
ไม่ ทางนั้นนะมันจะเดินไปทะลุตรงนู้นไม่ใช่เหรอไปดูกัน ไปขึ้นไปเลย
ขึ้นได้ไม่เกิน5 คน
<laughs> แม่กุ้งไปก่อนไหมอ่ะแม่ไปก่อนแม่ไปก่อน อ๋อนี่ไงโอ้โห ทางเดินมันเป็นรูๆแบบนี้
ไปก่อนอ่ะ แม่ไปก่อนอ่ะ
ไม่ทันแล้วแม่มาแล้ว เราตรงนั้นแหละเราตรงนั้น มาเลย
มันจะเป็นอะไรล่ะดิฉันก็เดินมาสิ
เออไม่เป็นไรหรอกมันไม่ขาด ไป ดูพี่เกลลี่เดิน ดีไซน์เดินเร็วๆเลยก้าวยาวๆก้าวไกลๆก้าวหลายๆก้าว <laughs> ดูดีไซน์ดีไซน์ก้าวทีละก้าวดีไซน์มันก้าวข้ามได้นะลองดิก้าวข้ามไปทีละสองอันได้นะ เหรอ ก้าวให้มันไกลๆกว่าเดิมอ่ะ นี่ไงมันมาทะลุฝั่งนี้ไปดีไซน์ไปดูดิ ดื้อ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 
รองเท้าดีไซน์ใหญ่มันเป็นอย่างนี้
อ๋อ รองเท้าดีไซน์ใหญ่ใช่ไหม
ไม่ได้ละ มันก้าวอย่างนี้ได้
ระวังมันสะดุด เออใช่ลองก้าวแบบยาวๆกว่าเดิมอ่ะทีละสองอันไปเลยอ่ะหนะเหมือนพี่อ่ะ ก้าวสลับกันอ่ะ เว้นอันอ่ะ <laughs> ตรงนี้แอบเสียวเด้อเพราะว่า ข้างล่างมันเป็นน้ำแบบนี้ เนี่ย เย้ถึงแล้ว ว้าวข้างบนวิวดีอยู่นะ ไป แล้วมันมีทางลงไหมตรงนี้มีทางลงบันไดใช่ปะ ไปดูกันไปดูกันดีไซน์ เราไม่ต้องลงทางเดิมก็ได้ อ๋อนี่ไงมันมาทะลุโซนห้องแอร์ด้วย ลงทางไหนดีอันนี้จะลงไปเจอเคาน์เตอร์ที่เราซื้อน้ำ หรือว่าเราจะลงบันไดด้านนอก ฮะมีบันไดด้านนอกด้วยนะนู่นน่ะ ลงตรงนี้เหรอไป อ่ะไปตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วใช่ไหมคะดีไซน์ เดี๋ยวจะไปไหนต่อคะพี่เกล
ไปไหนอ่ะ
พี่เกลไปไหนต่อคะ
อ๋อไป บ้านเยหนึ่งค่ะ
ไปปั่นจักรยานให้ไปเล่นแบดใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคปะ นี่นะทุกคนเราก็จะแยกย้ายกันกลับแล้วนะคะทุกคนไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ก็จะเป่า